ครับท่านสมาชิกทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาดูต้นพันธุ์ผักสาบสายพันธุ์ทวายแท้ๆนะครับผมเป็นต้นพันธุ์ตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ทางสวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์นะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับผม หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับผม ต้นละ แปดสิบ บาทนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผม สวยๆครับ ตอนนี้ยอดพุ่งๆครับช่วงนี้ ผักสาบสายพันธุ์ทวายนะครับ มานี้นะหรือจะทักข้อความมาก็ได้นะครับผม ทักข้อความมาสอบถามได้นะครับ จะโทรมาโดยตรงได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับผม ผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับ พันธุ์ทวายแท้ๆ ต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้น ติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์นะครับผม ขอบคุณครับ